ชอบมานานแล้วเบาฮะพันปรือก็แล่งกันมัง รักมานานแล้วเบาฮะไม่ขี้ฮอกแรงจริงจังฟันทุกคืนเลยเบาฮะไม่รู้มีใครหรือยัง ไม่รู้พี่รักน้องคนนี้มั้งไหม รักหรือหลอกที่เธอบอกกันถ้าไม่จริงจังอย่าทำร้าย ถ้าพังเขาแล้วเรามาแลกหัวใจเธอว่าโอเคไหมคนดี แอบชอบเธอตั้งนานเธอไม่รู้แต่อยู่ๆเธอเข้ามาบอกรักโอ้ยมันเข้าตา ใจเต้นตึกตัก คำบอกรักของเธอทำฉันละลาย ชอบมานานแล้วเบาฮะพันปรือก็แล่งกันมังรักมานานแล้วเบาฮะไม่ขี้ฮอกแรงจริงจังฟันทุกคืนเลยเบาฮะไม่